สายมูรู้ยัง EP9 ไหว้พระวัดสุทัศน์สดๆร้อนๆเลยค่ะ จากงานวัดสุทัศน์ฉลองสมโภช 215 ปี เมื่อคืนนี้ จากการสวดมนต์ข้ามปีนะคะ ไอก็ได้มีโอกาสได้ไปสวดมนต์ข้ามปีที่วัดสุทัศน์นะคะ ช่วงเย็นจริงๆแล้วเนี่ย เพื่อนๆหลายคนอาจจะได้ดูคอนเทนต์ตามโซเชียลมีเดียต่างๆ และ YouTube ต่างๆ ว่าวัดสุทัศน์มีงานนะคะ 215 ปีที่วัดสุทัศน์วันที่ 1 ก็คือวันนี้นะคะ ที่ออก YouTube เนี่ยก็คือจะเป็นวันสุดท้าย อาจจะไม่พูดพร่ำทำเพลงเลยนะคะ ก็คือว่าพอเพื่อนๆไปถึงวัดสุทัศน์ ถ้าเพื่อนๆเดินทางด้วยรถประจำทางหรือว่ารถแท็กซี่จะสะดวกกว่า เพราะรอบๆบริเวณวัดที่จอดรถค่อนข้างแน่น อีกอย่างหนึ่งก็คือว่า โดยปกติแล้วรอบๆวัดเนี่ยจะจอดรถไม่ได้นะคะ จะโดนล็อกล้อ แต่ว่าสำหรับงาน 7 วัน 7 คืนที่ผ่านมาค่ะ ทางวัดก็ได้มีการประสานงานกับทางสถานีตำรวจรอบๆบริเวณนั้น อนุญาตให้เพื่อนๆ และผู้เข้าร่วมงานทุกคนจอดรถได้นะคะ ก่อนอื่นพอเพื่อนๆมาถึงที่หน้าประตูทางเข้าหลักของวัด ทางด้านเสาชิงช้านะคะ เพื่อนๆเดินเข้ามาที่อุโบสถใหญ่แล้วก็มาลงทะเบียนรับตัวสมุดเล็กๆเนี่ยนะคะที่เพื่อนๆเห็นในรูปนี้เลยที่เป็นสีฟ้าๆจะเป็นจุดสแตมป์ทั้งหมด 9 จุดค่ะ แล้วก็เราก็เดินไปตามจุดของทางวัดที่กำหนดไว้เลย เสร็จแล้วพอเพื่อนๆเดินวนก็คือแนะนำนะคะ พอเพื่อนๆไปที่อุโบสถแล้วเดินวนขวาไปเรื่อยๆค่ะ แล้วก็จะมีเจ้าหน้าที่แนะนำเราก็กราบไหว้สักการะบูชาตามปกติ เสร็จแล้วเพื่อนๆก็มารับ ของที่ระลึกนะคะ ซึ่งเห็นไหมคะ อันนี้เลย อันนี้คือสดๆร้อนๆเลยพระพุทธพิมพ์ โปรดพุทธมารดานะคะ เป็นเวอร์ชั่นที่ออกที่วัดสุทัศน์ที่เดียวเท่านั้น รู้สึกว่าเท่าที่ทราบจะมีประมาณ 80,000 กว่าองค์นะคะ ก็คือจริงๆแล้วจะมีทั้งหมด 3 สี แต่อายกับ แฟนนะคะ ก็คือเราไป ทำตามกฎนะคะ ก็คือสแตมป์ตามจุดต่างๆ ก็จะได้คนละองค์ แล้วพอเราสวดมนต์ข้ามปีเสร็จทางวัดก็แจกให้อีกคนละองค์ ก็คือสรุปเราได้ทั้งหมดมา 4 องค์ 3 สีก็จะมีสีดำ สีออก น้ำตาลอิฐอ่อนๆเนี่ยนะคะ แล้วก็สีขาว สรุปแล้วเราทั้งสองคนก็ได้ 2 สีนะคะ ก็คือสีขาวกับสีน้ำตาลอิฐนี้นะคะ เพื่อนๆดูสิคะ อันนี้คือสดๆร้อนๆเลยนะคะ นอกจากตัว พระผง ที่เป็นงานที่ระลึกครบรอบ 215 ปีแล้วก็ได้หนังสือสวดมนต์เมตตามหาใหญ่ซึ่งเมื่อคืนเราก็สวดไปเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็ สคสค่ะ สวยมากเลย แล้วก็เป็นงานของทางกรมศิลปากรนะคะ อันนี้แจกฟรีก็คือไม่มีที่ไหนหาซื้อไม่ได้นะคะ ตรงนี้เนี่ยจริงๆแล้วการสวดมนต์ข้ามปีเนี่ย เป็นกุศโลบายของทางพระพุทธศาสนานะคะ ก็คือให้เพื่อนๆหลายคนเนี่ยนอกจากการที่เราจะฉลอง รื่นเริงอย่างเดียวเนี่ยการมาสวดมนต์เนี่ยก็เป็นอานิสงส์ที่ดี ซึ่งปกติแล้ว เราก็ควรจะสวดมนต์เป็นประจำนะคะ ก็ตามที่เพื่อนๆจะสะดวกที่จะสวด ถ้าเป็นไปได้สามารถสวดทุกวันได้ยิ่งดี ไม่จำเป็นจะต้องเป็นคาถาที่เป็นคาถา ใหญ่คาถาอะไรก็คือเป็นการอาราธนาศีลการสวดอิติปิโสเท่านี้ก็เพียงพอแล้วนะคะ เพราะว่าอานิสงส์ของการสวดมนต์เนี่ยก็จะทำให้ เพื่อนๆเนี่ยมีเทวดาคอยอำนวยพรอวยชัยเชื่อไหมคะว่าวันที่อายไปที่วัดเนี่ยไปถึงก็ราวๆเกือบทุ่มหนึ่งแล้วก็ ยังได้ที่จอดรถก็เหมือนเทวดาอำนวยพรอวยชัยเนาะให้เราอยากให้เราได้สวดมนต์ตรงนี้และนี่เป็นเสื้อที่ระลึกทำบุญเข้าวัดค่ะ215 ปีสวยมากๆเลยแล้วก็ผ้าเนื้อดีมากอันนี้คือเราไม่ได้รีวิวอะไรมีส่วนเกี่ยวข้องส่วนได้ส่วนเสียนะคะอันนี้เรามารีวิวให้เพื่อนๆดูเลยว่าวันนี้วันสุดท้ายถ้าเพื่อนๆมีเวลาก็ไปทำบุญไปเที่ยวไปถ่ายรูปเก๋ๆนะคะอันนี้มีภาพจุดพลุช่วงที่เขาดาวนะคะแทนที่เราจะเขาดาวอยู่ข้างนอกใช่ไหมคะเราอยู่ในวัดเราก็เห็นพลุเหมือนกันแล้วเราก็ได้บุญด้วยนะคะก็คือตรงนี้เนี่ยเราอยากจะมาแชร์ประสบการณ์ดีๆให้กับเพื่อนๆทุกคนนะคะก่อนอื่นเลย อยากให้เพื่อนๆ ที่ติดตามช่องสายมูรู้ยังช่วยกดติดตาม กดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะเพื่อที่ว่า พอเรามีการเดินทางไปไหว้พระทำบุญที่ไหนเราจะได้มาแชร์ประสบการณ์กันแบบ เป็น เขาเรียกว่าเป็นประสบการณ์ที่สดๆร้อนๆเลยอย่างวันนี้เพื่อนๆจะเห็นนี่บรรยากาศของทุกคนตอนนี้เป็นบรรยากาศช่วงที่เสร็จงานแล้วนะคะกำลังเริ่มทยอยออกจากวัดแล้วก็รับของที่ระลึกประพรมพระพุทธมนต์นะคะก็เลยได้เก็บภาพมีโอกาสได้เก็บภาพ พลุนะคะมาให้เพื่อนๆได้เห็นด้วยซึ่งมันเป็นภาพที่สวยและอากาศดีมากเหมือนกับเราอยู่ทางเหนือเลยเรามีความรู้สึกว่าอากาศเย็นมากนะคะโดยปกติแล้วเนี่ยวัดสุทัศน์เนี่ยก็จะเลื่องชื่อในเรื่องของการมีเมตตามหานิยมหน้าที่การงานเจริญก้าวหน้ารุ่งเรืองยศถาบรรดาศักดิ์นะคะสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่เคยผ่านไปหรือแวะไปที่วัดสุทัศน์นะคะก็แนะนำเลยค่ะวันนี้วันสุดท้ายวันที่1มกราคม 2566 อยากให้เพื่อนๆไปที่งานนะคะ มีอาหารขายอาหารค่อนข้างถูกและอร่อย แล้วก็เป็นบรรยากาศแบบไทยๆเลยค่ะ เหมือนกับเราได้ย้อนยุคไปอยู่ในสมัยกรุงรัตนโกสินทร์ตอนต้นเลยนะคะ ถ้ายังไงเนี่ยเพื่อนๆมีโอกาสก็อยากให้เพื่อนๆลองแวะเวียนเข้าไปที่งานนี้ค่ะ เพราะทางททท.ก็เป็นเจ้าภาพในการจัดงานนี้ เห็นไหมคะว่าบรรยากาศวัดอันนี้ก็จริงๆแล้วไม่ได้ตั้งใจที่จะทำคอนเทนต์ออกมา แต่มีความรู้สึกว่าอบอวลไปด้วยความศรัทธาแล้วก็ความตั้งใจของทุกคนนะคะ ที่จัดงานนี้เราก็เลยอยากจะมาแชร์ให้เพื่อนๆฟัง แล้วพบกันใหม่ค่ะ สายมูรู้ยัง EP หน้านะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ